สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆ มานำเสนอนะคะ ชุดโปรสุดคุ้มเลยค่ะ เซตประหยัดของเรานะคะ จะได้ลูกชิ้นปลา 3 กิโลนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม 1 ลิตรค่ะ รวมส่งอยู่ที่ 299 บาทนะคะ แล้วก็จะแพ็คกันใส่ถุงเคอรี่ถุงละโลแบบนี้เลยค่ะ ทั้งหมดจะได้ 3 โล แพ็คไป 3 ถุงเคอรี่นะคะ ลูกชิ้นที่ทางร้านส่งไปจะเป็น ลูกชิ้นที่ทอดแล้วนะคะกึ่งสุกไม่แช่เย็นสามารถอยู่ได้ 1-3 วันเลยค่ะ เราก็จะใส่ไป 3 ถุงแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม 1 ลิตร แพ็คลงลัง เสร็จแล้วเราก็ปิดลัง ให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วจ้า แค่นี้ก็รอรับความอร่อยอยู่ที่บ้านได้เลยนะคะ สามารถจัดส่งได้วันนี้ได้รับพรุ่งนี้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ชุดละ 299 บาท อิ่มอร่อยคุ้มมากค่ะ